มาหัดทำขนมต้มแล้วก็ขนมใส่ไส้นะคะ
สไตล์บุ๋มบุ๋มสวัสดีค่ะ ต้อนรับทุกคนทุกท่านเข้าสู่ช่องสไตล์บุ๋มบุ๋มสไตล์บ้านๆนะคะ วันนี้อยู่ที่ศูนย์การศึกษานอกระบบ และการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภอไพรบึงนะคะ มีโอกาสเข้าร่วมกิจกรรมสัปดาห์สร้างสุข กศนสร้างงานสร้างรายได้นะคะ ทุกคนทุกท่าน วันนี้ก็จะพาทุกท่านมาชมบรรยากาศการ สร้างงานสร้างรายได้นะคะ เป็นการเรียนรู้การทำฝึกอาชีพนะคะ ก็มีกลุ่ม ทำขนมนะคะ แล้วก็กลุ่มสานตะกร้าพลาสติกนะคะ แล้วก็กลุ่มสานตะกร้าจากเชือกป่านมัดฟางนะคะ ทุกคนทุกท่านนะคะ ก็มาชมบรรยากาศในในงานสัปดาห์สร้างสุข กศนสร้างงานสร้างรายได้นะคะ ไปชมบรรยากาศกันเลยนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งให้ช่องสไตล์บุ๋มบุ๋มด้วยนะคะ ขอบคุณเพื่อนเก่าเพื่อนใหม่ ขอบคุณ เอฟ ซี ที่น่ารักนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจเลยนะคะ ไปชมบรรยากาศกันนะคะ ทุกคนทุกท่านนะคะ แล้วก็ ใครสนใจนะคะที่กศน.อำเภอไพรบึงนะคะ ก็มี การฝึกอาชีพนะคะ ติดตาม ข่าวสารได้นะคะ ที่กศน.สอบถามได้นะคะ ที่กศน.อำเภอไพรบึงนะคะ ทุกคน ก็ไปชมบรรยากาศกันนะคะ
วันนี้มาเป็นคุณครูเหรอคะ
มาดูเฉยๆค่ะ
เอามาร่วม
มาร่วมงาน
เป็น
เดี๋ยวค่ะ มันมานั่งมันเต็มโต๊ะ ลองค่ะยานี้บอก มีเรื่องที่คะลืมหมดแล้วนะ
ค่ะ
ถ้าให้มาทำไม่ได้นะอุ้ยไม่เป็นไรหรอกเดี๋ยวหนูตอบเอง
อืมไส้มะพร้าว นี่ขนมใส่ไส้นะคะ
ใส่ไส้กับขนมต้มไส้เดียวกัน
ไส้เดียวกันอ๋อ
ได้ได้เพราะว่า
นี่คือ
เอ่อหน้า
หน้า
สอดไส้
หน้าใส่ไส้
หน้าสอดไส้ อันนี้หน้าขนมต้ม
อ๋อ มะพร้าวซึน
แต่ถ้าอ่อนมากก็ไม่ได้ไหน
อ๋อมะ
อ่อนมากผสมกับขนมต้มนี้แฉะมันจะแฉะเลย
อ๋อ
แต่ถ้าอย่างนี้มันจะเกาะแป้งดีแล้วมันจะสวย
อ๋อ
เสิร์ฟก่อนค่ะ ถ้าไม่เสิร์ฟเดี๋ยวไม่ได้กินขนมค่ะ
ต้องเป็นเส้นอย่างนี้นะไม่ใช่เป็นเส้นใหญ่ใหญ่ใหญ่มันไม่มัน
อืม
เวลาคลุกไปมันไม่เต็ม
ต้องเป็นเส้นฝอย
ใช่ มือก็ต้องเบาเบานี่ ขูด อย่าไปขูดแบบแรงมากต้องขูดแบบเบาๆ อืม
ไม่หนูพูดไม่เป็น
<laughs> เอาจริงๆเอาลองเอาลองไหม
เนี่ยเป็นฝอยเป็นฝอยเอาลองสิคะคุณครูทิพย์
เพราะเพราะว่า
ไม่กล้าค่ะกลัวของเขาพัง
ไม่ถ้าขูดใหญ่ๆน่ะ มันมันไม่สวยแล้วขนมเราก็จะไม่สวย
ไม่ได้มือมือรุ่นนี้ได้ไม่สวย
เดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนการทำอีกทีหนึ่งเนาะเดี๋ยวตอนนี้ขูดมะพร้าวก่อนนะคะ
ใช่ ขูดมะพร้าวเอาไปนึ่ง
อาทึนทึก
จ้ะ
เพราะว่าทำไมต้องนึ่งนึ่งเวลาผสมขนมมันจะได้ไม่บูดเร็ว
ไปอาทึนทึก อาทึนทึกแย่แย่ประเดี๋ยว
อ๋อต้องผสมต้องไปนึ่งก่อนนะคะ
เขาขูดสวยอ่ะแม่ แม่
ใช่
เดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนต่อไปเนาะ
คุณครูเขาขูดสวย ทำเป็นไหมคะ
ขนมต้มกับขนมสอดไส้ทำทำ
วันนี้เราจะมาเป็น
ทำไม่เป็น
จะมาฝึกค่ะ
ผู้ช่วยที่ดีในการรับประทาน
ค่ะเราจะมาฝึกแล้วเราจะมาชิมค่ะ
เดี๋ยวเรามางานตะกร้าไม่ใช่เหรอคะ
เรามางานตะกร้าค่ะวันนี้
มางานตะกร้าแต่ก็ร่วม
เรางานตะกร้าแต่ก็มีของหวานให้
ได้
เราต้องมาทำนี่ด้วยฝึก
กินด้วย เรามาฝึกทำขนมด้วยค่ะ แต่เรามาชมการขูดมะพร้าวก่อน
ไหน
จะไปนึ่งก่อน
อ๋อสวัสดีค่ะ
กินไหมคะ
ถ้าเสิร์ฟกาแฟก็จะได้กิน
เป็นโตยังเรา ครบ
ถ้าไม่เสิร์ฟกาแฟก็ไม่ให้กิน
เอาแล้วใครเสิร์ฟ
ครูไอ
เร็วๆค่ะ เราต้องรีบจัดการ โอ้มีอยู่มีอยู่หนูใส่แล้ว เพราะว่าเขาทอเครือหนึ่งมันจะได้ประมาณสิบอันหนูจะต้องใส่ทุก
อืมขั้นตอนต่อไปนะคะโรยเกลือ
โรยเกลือให้มันมีรสชาตินิดนึง อย่าให้เค็ม
อย่าให้เค็ม
เพราะขนมหวานไม่ใช่ขนมเค็ม
จ้ะ เดี๋ยวเราจะเอาไปนึ่งใช่ไหมคะ
ใช่ เอาไปนึ่งเพื่อเพื่อเก็บ ไอ้ขนมได้นานขึ้น
อ่า มะพร้าวสุกแล้วมันจะได้อยู่ได้นานขึ้น
ใช่
จะได้ไม่บูดอ่า
ใช่
ตัดเข็มกลัดนะคะกัด
ทินเอาน้ำอยู่ไหนนี่
กัด ห่อขนมใส่ไส้
อืมทำ
น้ำตาลกับน้ำใบเตย
ใช่ ทำไมถึงชอบใบเตย
จุดแล้วจุดแล้วไฟจุดแล้ว
เพราะว่า นี่นี่เอาไปเลย เอาไปนึ่ง
ทำไมเขียวอยู่ได้นานอย่างนี้คะ
นะทำไมอ่ะ
เขียว
เขียว
อยาก
เขียว
อยากรู้ไหมว่าในนี้ใส่อะไรมั่ง
อยากรู้ค่ะ
ใส่เกลือหนึ่งช้อนโต๊ะ ใส่น้ำตาลห้าช้อน
แค่นี้แหละ
ในในน้ำใบเตย
ไม่ไม่ใส่นี่เนี่ยผสมแล้วเอาลงแป้งลงลงประมาณหนึ่งกิโลได้
พอ พร้อมอ้วนสูงอายุขึ้น
ต่อแป้งหนึ่งกิโลเด้อนี่
แป้งหนึ่งกิโล
มีใครจะกินน้ำมะพร้าวไหม
กินแล้วค่ะ
แล้วทีนี้ไปตากข้าวน้ำหนักขึ้นสามโลสี่โล ไอ้ตากข้าวน้ำหนักขึ้นไอ้ไม่ตาก
ตาก ตากยังไงให้น้ำหนัก
ถ้าไม่มีใครกินเดี๋ยวจะเททิ้ง
ข้าวน้ำหนักลด มันบวม
ใครใคร
เอาเนี่ยก็เลยต้มต้มไอ้ก็เลยต้มต้มน้ำไม่นี่แล้วไปแช่น้ำทุกวันเนี่ย
มาแน่ๆน้ำมะพร้าว
แป้งอะไร
นี่ใส่
แล้วจะ
คะใช้แป้ง
เสื้อนี้มันเลยดูผอม
แป้งข้าวเหนียว
สดชื่นพลัง
แป้งข้าวเหนียว
ใช้ยี่ห้ออะไรก็ได้แหละแต่ส่วนมาก
ใส่เสื้อนี้ก็เลยดูเหมือนผอม
เราจะใช้ตาบัวลอยเพราะมันนุ่ม
อ๋อ
อันนี้ไม่ใช่นางเอกนะ แป้งนี้ไม่ใช่นางเอก มีนางเอกอีกตัวหนึ่ง
อันนี้นางรองเหรอคะ
ใช่ไม่ มันมีนางเอกอีกตัวหนึ่งทำให้แป้งนุ่ม
อ๋อ
เจาะแล้วบอก
โอ้ยแกะให้
อืมแกะให้หน่อยโอเค
ช่วยหน่อยสิ โอ้โฮ ช่วยงานหน่อย
โอ้
ช่วยกันทำงานหน่อย
ก็คือมาก็คือรับงานหลายหลายจ็อบเหมือนกัน
เอ อ
รับมารับมา
ค่ะทุกครั้ง
เหรอเหรอ
เทเลยไหมคะ
เทเทเรื่อยๆนะอย่าพึ่งเดียวอ่ะ
นะครับตอนนี้คณะกรรมการเราก็ เดินทางมาถึงจุดที่สองนะครับ ไปจุดที่สองก็คือ
มันสีเขียวสวยอ่ะ
ใบเตยค่ะทำไมถึงใช้แต่ใบเตยใช้ตีอัญชันก็ได้อะไรก็ได้แต่ถามว่ามันหอมไหมมันไม่หอมสู้ใบเตยนะ
ไปดู กลุ่มอาชีพนะครับที่ โนนตูม นะครับตำบลโนนตูม
ใช่ เท เปิดถุงมาเมื่อกี้เทได้กลิ่นหอมมากเลย
นะครับ หลังจากนั้นนะครับคณะกรรมการก็
ใบเตยนี่ต้องเป็นใบเตยอ่อน
ไม่ใบใบเตยแก่เด่น
จะเดินทาง นะครับมาที่
ใบเตยแก่โอ้ต้องใช้ตัวแก่เหรอ
แล้
มายัง
ใช่
วสีเขาเขียวแบบทนนะ
กศน. อำเภอไพรบึงนะครับ เพื่อที่จะมาดูกลุ่มอาชีพ
ใบเตยเลย
ที่เราจะสาธิตให้
ไม่รู้เลย
ทำไม
พอทำออกมามันสีมัน
คณะกรรมการ
ต้มออกมานี่จะหอม
ตอนนี้
ถ้าเป็นตัวแก่ใช่ไหมคะ
ใช่
วิทยากรตะกร้าพลาสติกนะ
พอสีมันเข้ม
ก็คือในใน
ครับยังไม่มาเลย
ในน้ำใบเตยนี่
สวยอ่ะ
ผส ผสมอะไรด้วยไหมคะมันเขียวอยู่ได้นานมากเลย
แต่ ฮะ ไม่ได้ผสมอะไรเลยนะนี่
ใบเตยอย่างเดียวล้วน
ใบเตยเดียวเดียว
ๆ
แต่เราต้องเลือกใบเตยเด้บางใบเตยก็สีซีดอย่างน้องเขาว่าไหน
อืม
นี่เราเอาใบแบบ
ไม่
ใบใหญ่
แบบ เหมือนย่านางอะ เวลาเราคั้นใหม่ ๆ มันจะเขียว พอสักพักหนึ่งมันจะดำอะ
ใช่แต่อันนี้มันเขียวไม่ได้ใส่อะไรเลยนะ
แต่ใบ แต่ใบเตยคือมันเขียวแบบสดมากอะ
ปั่นเอาเหรอคะ
ใช่ปั่นไม่ปั่นไม่ได้มันก็ละลายแล้วเกลือก็ละลายหมดแล้ว
อืม อันนี้ใช้น้ำเปล่าเหรอคะ ปั่นเอา
น้ำเปล่าอย่าไปใช้น้ำร้อนเด้อบอกไว้ก่อน
ไม่นึกว่าเป็นน้ำปูนใสอะไร
น้ำสุกน้ำสุกหรือน้ำธรรมดาน้ำ
ไม่ไม่ น้ำธรรมดาน้ำสะอาดเรา
ทำดีๆสิ
อ่ะ
ไม่มันต้องใช้แรง
ต้องใช้แรง
บอกแล้วว่าผสมแป้งต้องใช้แรง
ใช่
เอ๊ะทิพย์นั้นนู่นเขาเรียกแล้วครูเขาเรียกสองคน
เอา อีกนิดนึง
พอ
สวยมากเลย ออกมาสีสวยมาก กลิ่นก็หอม ใบเตยหอม
หอมใบเตยสด
เตยสดเป็นเพราะว่าผสมสีโทรหาเมียเขา
อืม
แต่ทีนู่นเอานางเอกมาให้หน่อยน้ำมันพืช
อันนี้พอหรือยังคะเนี่ย
พอแล้วมัดเลยค่ะ
มัดไว้เลย
อ๋อไม่ได้เอากุญแจมา ไม่ได้เอา ไม่ได้เอาโทรศัพท์ไปโทรตามกันมันเดิน
โอ้ อย่าทำตัวแบบนี้หลานไม่ชิน
ถอยมัน
อ่ะนี่เด้อนางเอกของเราวันนี้
กินข้าวเยอะๆเยอะหน่อย
ตัวไอ้น้ำมันตัวนี้ทำไม่ให้แป้งแตกทำให้แป้งนุ่ม แล้วเวลาปั้นไปจะสวยมันจะเนียน ใช่นี่แหละนางเอกเลยใส่ไปเลยค่ะ
ขนาดหนูหมักหมูหนูยังใช้น้ำมันเลย
ใช่ค่ะ
ไม่ใช่จะทำส่งขายในบ้าน
ได้ได้มันจะทำให้มันเนื้อเนียนสวยใครไม่รู้มาดูด้วยนี่เป็นความลับได้นี่
ไม่เคยบอกใครเลยนะ
บอกหมดเลยได้นี่
ไม่เคยบอกใครมาก่อนนะเนี่ย
โอ้ย ถึงบอกก็ทำตามไม่ค่อยได้
ฮะ
เอาแจ็คเออมองหันเดินดูกับบอลลูนนำเดินชมพู สวัสดีค่ะ
ถ้าเราปั้นปั้นไปมันมันอาจจะแข็งหน่อยแล้วก็หยอดน้ำไปเรื่อยๆมันก็ไม่เป็นไรมันก็จะนุ่ม เพราะว่าเรา
อยู่ในรถในรถรถเอาในรถ
อันเล็กๆนะคะที่แบบใส่ตะกร้านะคะ
ครูวัดยาดู ครูบัดดี้ค่ะครูทินสั่งเอามาเยอะ
ของเธอก็ปั้นดิ อย่าทำขนมต้ม
ปั้นกลม
โอ้
ไอ้ปั้นลองปั้นให้ดูก่อนว่าขนาดเท่าไหร่
ก็บอกปั้นก็เลยงงปั้นยังไง
ใช้แบบกะอย่างเดียว
ๆ ล้างมือก่อนนะคะ นักเรียน
เอาชิมดูซิเค็มไหม
นักเรียนไปล้างมือก่อนค่ะ เพื่อความ
อันนี้จะปั้นขนมอะไรก่อนน่ะตอบได้
ที่ต้องปั้นใช่ไหม
ค่ะ ไปล้างมือค่ะ
แบบนั้นเลยค่ะคุณครู ถ้าแฉะกว่านี้ก็ไม่เป็น มาเด้อมาช่วยกันปั้นขนม ลูกค้าลูกค้าเขาจะกินเพราะว่ามีไส้เยอะแป้งน้อย
แป้งน้อย
กัดไปมันได้รสชาติ เขาก็เออโอเคนะอะไรอย่างนี้นะ ถุงมือหนูมีเยอะ มีซื้อ
ให้เขาใช้งั้นเพราะว่าเดี๋ยวกรรมการมา
อ๋อได้ได้ แต่จะถนัดไหมล่ะ
ก็ต้องใส่แหละเพราะว่าเขา
เอาพี่ทินไปเก็บเลย
เอามาเก็บนี่เลย
ไป
ไปเก็บไม่ได้โวยวายอยู่ว่ากิจกรรมลูกศิษย์ไม่ดูเลย ไปดูแลลูกศิษย์ พี่ผมเดี๋ยวเราทำขนมเสร็จเราไปทำตะกร้าต่อไหม
โอเค
เนี่ยตะกร้าพลาสติกอะ
ไม่เราเป็นผู้นำเสนอวันนี้
นี่นี่นี่ขนาดนี้นะคะ
ขนาดนี้นะคะ ตัวอย่างนี่นะคะทำเลยค่ะ
ทำเลยค่ะ
เดี๋ยวไม่สะอาดค่ะ
ใช่ค่ะ
ครูขาข่อยเครือมาแล้วคือหายเนาะ สงสัยอยู่ฝั่งโน้นแน่นอนเลย
นั่งนี่เลย
ไม่ต้องไปครึ่งมันหรอกใส่ไส้ใส่ไส้แล้วก็แผ่เลยแล้วค่อย
อันนี้คือขนมนะคะ มันไม่เรียบเหมือนใช้มือนะ
ใช่ มันไม่เรียบ
แต่ก็ต้องใช้ เพื่อ
แต่ก็ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่นะ มันไม่เรียบเรา
อันนี้ใครจะเอาเอาไป อันนี้เป็นแล้วไงอันนี้ยัง
โอ้พี่บุ๋ม
ค่ะ
ไม่ได้จริงๆ
ไม่ได้เหรอ
ไม่ได้จริง
มันเป็นรอยถุงใช่ไหมมันรอยถุงมือใช่ไหม
ใช่
ไม่คนทำมาไม่ได้จริงๆ
เอ๊ะเดี๋ยวดูอาจารย์สาธิตคุณครูวิทยากรนะคะ
โอ้ขึ้นหน่อยใหญ่แต่ เอาแล้วเอาแล้ว
อ่าแตกใส่ทะลัก
ใช่ทะลัก
ครูพูดไม่เพราะ
<laughs>
เอาก็แตกไส้มันแตก
เดี๋ยวเขาก็มาแล้วเด้
แล้วรู้เลยคน
สวย
คนไอขนมปั้นยังไงก็คนปั้นอย่างนั้นนะ
เดี๋ยวจะลองทำดูสักอันหนึ่งนะ นี่ใช่ไหมถุงมือ
ใช่อันนี้ก็ใช่
ต้องอยู่อย่างนี้ถึงจะสวย
โอ้ยนาน
ไลฟ์ได้นานเลยเหรอเนี่ย
ไม่ค่ะ ถ่ายคลิป
ไม่เขาถ่ายคลิปไว้
แล้วไปตัดต่อ
ใช่ขอถุงมือสองอัน แกะแล้ว อันนี้มันยังไม่แกะใส่ให้หมด
ใครจะตัดสินใจต่อ
สไตล์บุ๋มบุ๋มค่ะ
เดี๋ยวจะลองทำดู
โอ้ยสองคนนั่นไม่เห็นแล้วเขาทำอะไรกันอยู่ทางนี้เนี่ย รับยืนกันเลยจ้าในที่เราสั่งระบอกน่าจะสั่งเตือนเนาะ
ฮะ
คือตอนนี้เขาใช้น้ำปูน
ไม่ไม่ทำหมดหรอกคือทำไว้รอเขาแหละ
ใส่มุกอยู่ได้กรอบ
คือทำไว้รอเขาเผื่อเขามาแบบหิวๆเผื่อเขาอยากชิมก่อนแล้วเขามาสาธิตเราก็ค่อยมาสาธิตวิธีทำให้เขาดู
พร้อมกิน
คุณครูมาทางนี้ค่ะ จะได้เห็น
ตัวฟ้านี่เด่นสุดเลยเนี่ย อยู่ตรงกลางไง
สวย สวยนะคะเสื้อวันเนี้ย
สวยนะคะเสื้อวันนี้ ฟังก่อนนะเสื้อ
ไม่ไม่ให้กลับบ้านแล้ว ไม่กลับด้วย
ถ่ายไว้แล้วก็ไปตัด
รอกลับกับครูทินแล้วกัน
ไม่ไม้แขวนเสื้อสวย
ต่อ ไม่ไป
ไม้แขวนเสื้อไม่สวย เสื้อก็ไม่สวยนะ
ไปตัดต่อเองใช่ไหม
หุ่นเขาเจอเขายังไงหุ่นเขาก็เหมือนเดิมนะ
ไปตัดต่อเองใช่ไหมนี่
ไม่หนูอ้วนขึ้น
แต่
ใช่
รูปภาพ
ก่อนพร้อมกันนี้
ใช่ค่ะ
แต่ก่อนมาอยู่บ้านใหม่ๆหนูหนัก สี่สิบสองกิโล
ได้แล้วหนึ่งลูกนะคะ
แม่แม่ซื้อยาให้กิน
อันนี้ก็คือได้ใช่ไหมคะ
โอ้
อาหารเสริม
ตัวเอง
อืม
เขาปั้นลูกแรก
ทำไมใหญ่จัง
เหมือนซาลาเปา
วิก็ใหญ่
นี่นี่
นี่ก็ใหญ่
นี่นี่มาตรฐานเลยค่ะ นี่มาตรฐานเลย
นี่
ไม่รอบแรกเขาเป็นอย่างนั้นแต่นี่รอบนี้เขาน้อยแล้ว
พี่ต้องดูของทิปนี่ชิ้นแรกของทิป
อันนี้ชิ้นแรก เอ่อ ไม่ได้มาตรฐานนะคะต้อง
ชิ้นต่อไปคลิปใหญ่กว่าเดิม
ค่ะ อันใหญ่นะคะ อันนี้คือใหญ่นะคะ ไม่ ไม่ใช่นะ
ไปไปมามาทิปก็ใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้น กลัวไม่อิ่ม
จ๊ะ เออ
ไม่ได้
ไปเรียนที่ไหน
อ๋อ
ไปเรียนที่เธอนะไปเรียนที่ไหน
อันนี้ไซส์มาตรฐานนะคะ ประลูกประมาณนี้นะคะ ไม่ ไม่ใหญ่มากนะคะ เมื่อกี้ทำใหญ่เกินนะคะ
แม่จับไม่ถูกของครูอีก
ก็ เขารู้ไง
ทำไมจับไม่ถูกของลูกศิษย์
ไม่ต้องหัวแกอีก
ฮะ มันจะติดเลยค่ะ ไม่ต้องรอ น้ำมันมันจะมี เละแล้วเดี๋ยวเดี๋ยว
นึ่งทั้งฐานนี้เหรอ
นี่มีถาดอีก ไม่ได้นึ่งทั้งถาดต้ม ขนมต้มไม่ใช่ขนมนึ่งใช่ต้มน้ำแล้วเดี๋ยว
ต้ม เนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวพอมันเดือดเราก็เอาไปใส่พอสักพักมันลอยขึ้นเราก็ตัก
ไปเอาไปใส่
เหมือนบัวลอยเหรอ
ตักเราก็เอามาคลุกกับมะพร้าว
อ๋อต้ม
จังหวะอยู่
อ๋อ ไม่ได้นึ่ง แต่ใส่ไส้นึ่ง
เราเราเราถึงไม่รู้จัก
เออเขาเรียกขนมต้มไงเขาไม่ได้เรียกขนมนึ่ง
อันนี้คือแป้ง
แต่ใส่ไส้คือเอาไปนึ่ง
แป้ง อันนี้คือแป้งอะไรนะแป้งข้าวเหนียว
ใช่ แป้งข้าวเหนียว
อ๋อ ขนมต้มคือเราเอาไปต้มนะคะทุกคน
เขาเรียกว่าขนมต้ม
เออเขาไม่ได้บอกเลยว่าขนมนึ่ง
อ๋อ ใช่ ไม่ไม่ตอนแรกเข้าใจว่าเอาไปนึ่ง
<laughs>
เนาะ
ไม่เราสามารถนึ่งได้นะ
อืม
เราเราสามารถนึ่งได้ไม่รู้
มันไม่อร่อยหรอก
เรากินต้มมาตลอด
อ๋อ เข้าใจผิดนะคะ
ขายกี่
ขนมต้มคือเราเอาต้องเอาไปนึ่งไปต้มไม่ได้ไปนึ่งนะ เข้าใจว่านึ่ง นึ่งในในซึ้งนะ อันนี้คือลูกที่สองนะคะ ไม่ใหญ่แล้วนะคะ อันนี้มาตรฐานแล้วนะ
ใช่ไหม ลองชั่ง
โอ้ยตก
เท่าค่ะเท่าค่ะ
เก็บได้ไหม
ตรง
ดูกะเอาด้วยตาเปล่า
ถุงไม่ใช่ เราสาธิตให้
มามาขนาดนี้ก็ให้จากของขวัญโอ้ครูจินมาพอดีเลย
ได้ของขวัญ
ใส่ได้หมดถาดนี่ลูก
จมมา
เดือดแบบปุดๆนิดนึงนะคะ
เร็วหน่อยครูทินเดินช้าช้าถ่ายรูปกันเลย
มันติดกัน เดี๋ยวเดี๋ยวไม่ทันกินต้องช่วย
อย่าวางไปติดกันนะ เดี๋ยวมันเกาะกัน
เดี๋ยวมันเกาะกันนะคะ น้ำเดือดประมาณนี้นะคะ ก็เอาลงต้มได้เลย
แหมถือมามีประโยชน์
เขาเรียกว่า
เขาเรียกขนมต้มไงเขาไม่ได้เรียกขนมนึ่ง
เขาเรียกขนมต้มนะคะ ขนมต้ม
ไม่ได้เรียกขนมนึ่งอุ้ย
เออใส่ไปรถ
เดี๋ยวพอได้ที่แล้วมันจะลอยขึ้นมาเหรอคะ
อิ่ม ใครเห็นก็บอก
ใช่เดี๋ยวใส่ให้หมดเลยรอบเดียวมันเยอะอยู่ใส่ได้
อิ่ม
ระวังอย่าให้มันติดกันนะคะ
เดี๋ยวมันก็จะเขียวปีนะทีนี้ อันนี้คือบริสุทธิ์จริงๆไม่ได้ใส่สีนะคะ
เขียวสวย เป็นสีใบเตย
สีใบเตยเขาเรียกเตยหอมตัวนี้
เป็น เป็นธรรมชาตินะคะ สีธรรมชาติใบเตยแท้ๆ กลิ่นหอมมาก เปิดถุงมาตอนผสมแป้งนะคะ
นี่เห็นไหมเริ่มเขียวแล้วเพราะมันโดนความร้อนมันมันจะไม่ซีดนะ
อืม
เราก็อันไหนไม่สวยเราก็แบ่งแบ่งกันกินอันไหนสวยเราก็เก็บไว้คณะกรรมการเดี๋ยวเราเดี๋ยวทีนี้เราก็จะปั้นสอดไส้จะเล็กกว่านี้นิดนึง
เดี๋ยวมาดูขั้นตอนต่อไปนะคะ เดี๋ยวจะมาปั้นสัตว์ เอ่อ สอดไส้ต่อนะคะ ขนม ขนมสอดไส้
ปั้นเหมือนกัน
ปั้นเหมือนกันนะคะ
แต่หน้าคนละหน้า
แต่คนละหน้านะคะ เดี๋ยว ลูกแรก
โอ้ติด
ได้ได้เอาตะหลิวมา
เล็กกว่าเหรอคะ
ด้วยทัพพี
ที่ตักไปซื้อมา
เล็กกว่าอันอันอันขนมต้ม
ใหญ่ๆนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวหน้ามันเปลือง
เอาใหญ่ๆเราชอบใหญ่
เดี๋ยวไปหาขโมยช่วยในกศนค่ะ ช่วยมาใส่น้ำมัน
โอ้ อยู่ไม่เป็นประโยชน์เลยนะทำไมไม่ไปหาถ้วยมาให้
อุ้ยบือบือสั่นละ นี่ยังดอกไง จะให้เขาด่า
ๆจุดปั้น ปั้นน้ำให้เป็นตัว
เอาที่สบายใจนะไม่ว่าหรอก
ต้องใส่ไป ในของพี่
นี่ อืม ลูกเล็กเออ
หนูกำลังลดหุ่นอยู่
กินสองลูกพอ
ไม่หนูฉีด
อันเนี้ยขอให้ปั้นใหญ่
ไม่ใช่ให้ปั้นใหญ่ให้ปั้นเล็ก
ๆบอก
น้ำเยอะ
เปลืองไส้
พูดทินเตรียมถาด ถาดนู่น
ไม่หนู
ถาดสแตนเลสทางนั้นอยู่นู่น
เป็นขาง่าย
ก็เลยบวมอยู่ สองอาทิตย์ก็คือสองอาทิตย์ไม่มีอะไรหรอก
ใบตองพวกนี้เช็ดหมดแล้วนะคะ
สอดใจ
หน้ากะทิไง
หน้ากะทิหน้ามันหน้ามัน
หน้ามัน
ทำหน้ามันมันเจ๊คุณทิน
เอากะทิทำเหรอ
ใช่
ค่ะกะทิกะทิกับแป้งข้าวเจ้าผสมกันกับเกลือ แล้วต้อง
อันนี้ทำยาก
ครับ
อันนี้ต้องรู้อันนี้ต้องรู้สัดส่วนนะคะ ถึงจะทำหน้ามันได้ ถ้าไม่รู้นี่ทำไม่ได้เด้อ
เละตุ้มเป๊ะ
มันจะแข็ง
มันจะแห้ง
แป้งมัน
เพราะว่ามันเละไปเลยไง
แป้งมันใช่ไหมคะแป้งอะไรนะ
เป็นข้าวเจ้า
แป้ง
แป้งข้าวเจ้า ต้องชั่งและวัดสัดส่วน อันนี้คือชั่งและวัดสัดส่วนแล้วถึงผสมมาให้ แต่เดี๋ยวบอกก็ได้ว่าเท่าไหร่สัดส่วน
ยังไม่ใต้คอมเมนต์นะคะ
แป้งมัน แป้งข้าวเจ้า แป้งข้าวเจ้า กับเกลือ
แป้งเรา
โอ้แต่ถุงมือไม่ถนัดเลยคุณพี่ ค่ะได้แล้วค่ะ
ไม่ได้
ได้แล้วหนึ่ง
เพราะว่ามันใส่ถุงมือแล้วมันจะ อันละห้าบาทอันละห้าบาท
อันละห้าบาทนะคะ
ตลาด
ไว้ยังไว้ละมากแง่งวะ
ห้าบาทตลาดไม่มีขาย
โอ้ยไงนมบันไปเตละมา
เนาะ
ต้อง
ใช่
ตลาดไม่มี
สั่ง
หนูว่าซื้อที่ตลาดอย่างเดียว
ขาย ตลาดไม่ค่อยมีหรอกแบบนี้
ไม่ละหมาก
ละหมาดมี
เข้ามามีค่ะคุณครูแต่ว่ามันจะเป็นแบบนี้แหละมัน
เดี๋ยวเรามาห่อใส่ไส้กันนะคะ
มาช่วยทำขนม
มาเด้อมาเด้อขนมต้ม
นี่ใบตอง
กว่าจะหมดไส้เนี่ย
เจ๊ ก็ใส่ข้างบนก่อนสิจ๊ะ ไอ้สีขาวๆนั่นน่ะ โอ้ยมัวแต่จะทำแล้วไม่ดู
ราดกะทิก่อน
ไปไป
เธอเอ้ยเท่ตัวนี้คุณครูงานเอ้ยตัวนี้
ขนมขนมเขารับประเมินเดี๋ยวคณะกรรมการเขามาดู
กูทำออยมัวเรียนเมียน
โนรีก็คนเรียนกี่ครบเคยไหม
หืม
เดี๋ยวจะแบ่งเนี่ยเรียนห้องเธออาชีพห้องคน
ลงมาแป๊บเดียวแล้วเนี่ย <laughs> มาไม่ได้ งาน
เออนี่ขนาดนี้
ไหนทำยังไงเนี่ย เธอ
เออยังนมจับ
โซนด้วยในระเคลิ่มนี้
อ่าเริ่ม
อันนี้เธอเอ้ยอันนี้งานอาชีพគេ มันมันรึงจังเลย
เออเดี๋ยวตูนไปมันก็เหนียวเหนียว
เอออย่าพูดมากเขาให้ปิดปากด้วยเวลาทำขนม เอ้ยพินจะเข้ม
เขาใส่
นี่นี่เครื่อง ไอ้ก็จะบดอยู่อันนี้บดบดจูดนะก็ยังจับอันนู้นไปประดัดดัดเนี่ยยังจะโซนอ๋อ
อันนี้นะติ๊กตู้
จะไปใส่ทะลัก ได้ไหม
เอะชิ้นแรกนะ
เธอ๊ ตุยเกินนะกู เกิน
นี่ ได้ใส่หน้ามันไหมเมื่อกี้
ใส่แล้วค่ะ
อ่า
อันนี้ได้ไหม
ได้
ได้ชิ้นแรก เย้
โอ้ยโอ้สงสารได้แน่
มะพร้าวก็นึ่งสุกแล้วรอคลุก
มาค่ะใครอยากเห็น
ได้คลุกแล้วนะ
อยากกิน กูอยากกิน มาค่ะ มาค่ะ
ถึงขั้นตอนคลุกแล้วขนมต้มคลุก มะพร้าว
เดี๋ยวเราให้กินก่อน เอาให้ครูจีให้ครูจีนชิมก่อนเลย จะได้ห้อยกันเดิมไหม
เดี๋ยวมันจะเลอะปาก
โอ้ยคนแก่ไม่ต้องสอน
โอ้ยจะเรียน
ไม่ให้หนูไปอ่ะ เอาแค่นั้น
เราเอาเอาแค่นั้น
โอ้ยเดี๋ยวอ่อนยังหมดเอ้ย
จะนี่ไงมาร่วมกิจกรรม